ณ ป่าแห่งหนึ่ง มีชายคนหนึ่งชื่อสตีฟ เขาได้มาอยู่ในป่าแห่งนี้เนื่องจากกาลเวลาที่ทำให้เขานั้นต้องประสบอุบัติเหตุ ซึ่งคาดไม่ถึงว่าเขาจะรอดมาได้ นั่นก็คือเครื่องบินตก สตีฟ
อุ้ย รู้สึกหิวแล้ว ไปหาอะไรจะกินจะดีกว่านะ ไปดีกว่าอืมอืมอืมเอออุ้ย กินหมูดีกว่า โยโย่อุ้ย ไม่ได้เลยเนื้อสัตว์ ไม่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 ได้มาแล้ว กินดีกว่างำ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 เราต้องหาของป่าแล้ว ไปดีกว่า ไปไหนดีโอ้ไปในป่าจะดีกว่าเผื่อจะมีอะไรกินที่ดีกว่า หมู ใช่สิ เราว่าเราขุดต้นไม้ดีกว่า เพื่อที่จะนำเออ เอาไปทำอะไรดี อืม ใช่ เอาไปย่างหมูดีกว่า กินดิบๆเดี๋ยวจะท้องเสีย อืม อืม เออ ได้แล้ว พอสมควร แล้วว่าเอากลับไปย่างที่บ้านกินดีกว่า ฮะ บ้านอยู่ทางไหนเนี่ย ไม่นะ
โอ้ไม่นะ ตอนนี้สตีฟจำทางกลับบ้านไม่ได้เสียแล้ว จะเป็นอย่างไรเนี่ย
ไม่นะ บ้านเราอยู่ทางไหนเนี่ยโถ่เอ้ย ไม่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 นะทางกลับบ้านอยู่ไหนทางกลับบ้านอยู่ไหนอะ อืม หาบ้านไม่เจอ
ตอนนี้สตีฟร้องไห้
อืม
สตีฟเสียใจมากที่เขาหาบ้านของเขาไม่เจอ เขาทุ่มเทมันมาทั้งชีวิตเพื่อสร้างมัน
อืม เราคิดว่าเราจะอยู่แถวนี้ก็คงจะเจอไปกัน อู้ ดูบนต้นไม้ก็คงจะเจอนะ แต่ก็ไม่มีวี่แววที่เราจะเห็นเลย
เอาล่ะ การผจญภัยวันนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้ ติดตาม part ที่สองเพื่อจะได้ไม่พลาด ก็กด subscriber ด้วยนะครับ